สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมนะคะ ในช่วงฝึกอ่าน ฝึกเขียน เรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานนะคะ คำแรกเลยที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะคำว่า บาตร ออกเสียงตามคุณครูนะคะ บาตร บาตรหมายถึงภาชนะ ซึ่งเป็นเครื่องบริขารอย่างหนึ่งสำหรับภิกษุสามเณรใช้สำหรับรับอาหาร อาจจะทำด้วยดินเผาหรือโลหะก็ได้นะคะ คำต่อไปคำว่า สว่าง สว่าง ก็หมายถึงกระจ่าง แจ่มนะคะ คำที่สามคำว่า ตื่นเต้น ตื่นเต้น คำนี้เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ หมายถึง รู้สึกดีใจ แปลกใจ หรือประหม่านะคะ เนื่องจากไม่คุ้นเคยค่ะ คำที่สี่มะกอก อีกครั้งนะคะ มะกอก มะกอกคือชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งนะคะ ยอดอ่อนมีรสเปรี้ยว กินเป็นผักสด ผลรูปไข่เนี่ยเมล็ดแข็งแรงนะคะ เมื่อสุกแล้วเนี่ยจะมีสีเหลือง รสเปรี้ยวกลิ่นหอมใช้ปรุงอาหาร คำต่อไปคำที่5ค่ะ คำว่าหล่น แปลว่า ตกลงมา หรือร่วงลงมาค่ะ อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับครูอ้อมนะคะ บาท สว่าง ตื่นเต้น มะกอก หล่น ครูอ้อมจะให้เวลานักเรียน 2 นาทีในการจำนะคะ ระหว่างที่นักเรียนฝึกฝนการจำ ครูอ้อมจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ บาท สว่าง ตื่นเต้น มะกอก หล่น จำกันให้ดีๆนะคะ ต่อไปเราจะมาทดสอบการเขียนตามคำบอกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาได้เลยนะคะ เขียนเลข1ถึงเลข5ไว้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วขีดเส้นใต้ปิดได้เลย จากนั้นมาเขียนคำที่1ให้ครูอ้อมดูหน่อยนะคะ คำที่1คำว่า บาท บาท คำที่2สว่าง สว่าง คำที่3ตื่นเต้น ตื่นเต้น คำที่สี่ มะกอก มะกอก คำที่ห้า หล่น หล่น เขียนทันกันไหมเอ่ย ใครไม่ทันเดี๋ยวครูอ้อมอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ คำที่หนึ่ง บาท คำที่สอง สว่าง คำที่สาม ตื่นเต้น คำที่สี่ มะกอก คำที่ห้า หล่น นักเรียนที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ บาท สะกดด้วยตอเต่าและมีรอเรือด้วยนะคะ ใครเขียนถูกต้องเยี่ยมมากๆเลยค่ะคำนี้ คำที่สอง สว่าง สว่าง ถูกต้องกันไหมคะ คำที่สาม ตื่นเต้น ตื่นเต้น คำนี้นักเรียนจำให้แม่นๆเลยนะคะ เพราะว่าคำนี้ค่อนข้างใช้บ่อยในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ คำที่สี่ มะกอก มะกอก ใครที่เคยทานผลมะกอกนะคะ ก็ถ่ายรูปมาโชว์เพื่อนๆด้วยก็ได้นะคะ คำที่ห้า หล่น หล่น แน่นอนว่าหากนักเรียนเขียนผิดแบบนี้ ใส่เครื่องหมายผิดและแก้ไขคำให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมรวมคะแนนให้ครูอ้อมด้วย นักเรียนที่ตอบได้ถูกต้องทั้ง 5 คำ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูอ้อมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ